สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าวนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูต้มมะระกระดูกซี่โครงอ่อนนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้มะระนะครับให้เราเลือกที่ตาห่างๆแล้วก็ สีที่อ่อนนะครับมะระเราจะไม่ขม หลังจากนั้นก็นำมาควักไส้ในออกให้หมดนะครับแล้วก็ล้างเกลือ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นโตนิดนึงนะครับ ถัดมาเป็นกระดูกซี่โครงหมูนะครับให้เราย่อยเป็นชิ้นเล็กนิดนึง รากผักชีกับผักชีนะครับ เห็ดหอมก่อนนำไปใช้ให้แช่น้ำนะครับซอสหอยนางรมพริกไทยกระเทียมซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส เกลือ ผงปรุงรสนะครับ ให้เรานำรากผักชีกระเทียมพริกไทยมาตำนะครับ โอเคเราจะตำประมาณนี้พอนะครับ น้ำมันหมูนะครับ หลังจากนั้นก็นำรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้ลงผัดนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ผัดให้หอม โอเคผัดประมาณนี้พอนะครับหลังจากนั้นก็นำกระดูกซี่โครงเราตามลงไปผัดนะครับ เพื่อให้กระดูกซี่โครงเรามีรสชาตินะครับ ให้เรา ปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ จะเป็นการปรุงคร่าวๆนะครับ เนื้อหมูเราจะได้มีรสชาติเนาะ เราจะผัดให้เนื้อหมูเปลี่ยนสีเล็กน้อยก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้พอครับ หลังจากนั้นก็เติมด้วยน้ำเปล่าเลยครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ รอนะครับ รอให้น้ำเดือด แล้วก็ช้อนฟอง ที่ลอยขึ้นมานะครับ ค่อยๆช้อนฟองออกนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปใส่หม้อนะครับ จะได้ตุ๋นได้สะดวกเลย เห็ดหอมครับ มะระครับ กดให้มะระจมน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือครับ ผงปรุงรส หลังจากนั้นเราก็ ใช้ไฟอ่อนตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูมะระต้มซี่โครงหมูฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในชามครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูต้มมะระกระดูกซี่โครงหมูฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ทานร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเด็ดขาดจะบอกใครทีเดียวเชียว คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ